ผมคือซอยรังสิตภิรมย์ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาประมาณตอนเย็นแล้วหลังเลิกเรียนนะครับ ซึ่งในซอยอย่างนี้นะครับผมตอนกลางคืน ตอนค่ำเนี่ยแหละ หลังเย็นจะมีของกินขายเยอะแยะมากมายเลยครับ และตอนนี้เองเราก็มาถึงหอพักของผมกันแล้ว อยู่ตรงนั้นครับผม เสือเบิร์นไฟ หอพักแห่งนี้นะครับก็มีชื่อว่าหอพักบ้านมาลี
Bukan ATM sayang.
หอพักหญิงแต่ว่าชายก็พักได้นะ นี่คือชั้นหนึ่ง หอพักแห่งนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด5ชั้น ต่อมาเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันครับ นี่เลยแสงไฟสว่าง